กลับมาอีกครั้งแล้วกับ24ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ผมจะมาตั้งตัวในการล่าค่าหัวให้เป็น 25M ให้ได้เลย จะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลย ใครกำลังมองหาบริการรับลงดันดีๆนะครับนะผมขอแนะนำนี่เลยลุงอ้วนฟาร์มบริการลงดัน Blox Fruits ไม่โกงเลยนะครับนะก็จะมีบริการรับแบกดันนะครับนะแล้วก็มีบริการรับลงดัน3บาทนะแล้วก็ลงดันทุก skill นะทุกผลก็ราคาเท่ากันนะ10 บาทถ้าสนใจสามารถทำได้เลยนะครับนะ เปิดคลิปมา ผมก็เอามาใช้ดากอนชาลอนหมัดมังกร V2 ที่น่ากลัวกันนะครับทุกคน ผมยังไม่ได้ skill C ก็เลยตั้งใจว่าจะมาฟาร์ม skill C กันสักหน่อย ฟาร์มไปฟาร์มมาผมก็เบื่อ ผมก็เลยลืมไปว่า <laughs> จริงๆผมสามารถไปฟาร์มกับบอสได้นั่นเองนะครับนะ เพราะว่าบอสมันได้มาร์เยอะกว่า ผมก็ได้ทำการเดินทางไปที่เกาะบิ๊กมัมนะครับเพื่อหวังว่าบอสบิ๊กมัมจะเกิด และสิ่งที่ผมหวังนั้นมันก็เป็นจริงเมื่อบอสบิ๊กมัมเกิด ผมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปตีแต่ตอนนี้ผมก็ลืมไปว่าตอนนั้นผมเป็นพระเล็กอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรตายก็ตายครับ ผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าไปเปิดบอสด้วยอย่างเมามันด้วยพระตัวเล็กนะครับนะ แต่บอสมันก็ตีแรงมากผมนี่เกือบตายเลย แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นตะกี้นะครับนะ ผมได้ค่าหัวมาจากคนที่จะมาตีบอสเหมือนกัน แต่ก็ผมก็ต้องขอโทษคนนั้นด้วยนะครับนะเพราะว่านี่มันคล้ายๆกับการเลียม และตอนนี้เลือดผมก็เหลือแค่ 1,500 ผมก็เลยออกมาพักก่อน แต่ว่าไอคนที่โดนผมฆ่านั้นก็ยังไม่แค้นยังไม่หยุดแค้นผมมันเลยปล่อย skill ดาบบิ๊กมัมออกมา หรือว่าบอสบิ๊กมัมเป็นคนปล่อยนะ ผมเลยรู้สึกว่าผมอาจจะตายก็ได้ผมเลยไป set spawn ไว้นะครับนะ ป้องกันไว้ก่อน จากนั้นผมก็ไปตีบอสต่ออย่างเมาๆจนบอสมันก็ได้ตายลงไปนะแบบ easy ลนแมงหนู ผมได้มองหาเกาะข้างๆที่น่าจะมีบอสอยู่ ผมก็เลยเห็นเกาะต้นไม้ ผมก็เลยทำการ dash ไปที่เกาะต้นไม้นะครับนะ ไม่นานผมก็ไปถึง ผมก็เลยไปติดหาบอสกิโลทันทีทันใดเลยนะครับนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้รับ quest นะ เพราะตอนนี้ตังค์เยอะ เยอะที่ไหน งั้นเราก็มาตีบอสกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่นานนักผมก็ได้ตีมันตายไปแบบ easy ลนแมงหนูมันเริ่มเลยนะครับนะ แต่ว่าม้าก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะกลับไปฟาร์มกับมอนต่อ ด้วยความที่มาเหลือมาเยอะแล้วก็มอนก็ที่อยู่แถวนั้นก็ได้ให้ XP ผมเยอะด้วย ผมก็เลยคิดว่าจะลอง combo กันสักหน่อยนะครับ ลองตรงนี้กันเลยนะครับ ดู combo ผมหน่อยครับ โคตรเท่ มอนนี่เลือดแดงกันเลยทีเดียว และในที่สุดผมก็ได้ skill C มาแล้ว นี่ครับ combo ปกติ นี่ อันนี้ครับ combo เริ่มต้นของ Dragon Talon หลังจากที่ผมได้ skill C มาแล้วผมก็เลยมาหยิบผล Dark ว่าจะเอาไปล่าค่าหัวกันสักหน่อยแต่เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีคนให้ล่าเลย ผมก็เลยจะเปลี่ยนเซิร์ฟไปหาไอ้ก้าวกับไอ้เจฟเพื่อนสนิทที่ผมคุยอยู่ทุกวัน พอผมเห็นคนที่ยืนอยู่เฉยๆดูเหมือนกาก แต่เขาก็บอกว่ามัน lag อยู่ ผมก็เลยไปเกรียนเขาโดยการดูดแล้วก็ทำ combo ใส่เลือดเขาก็ซัดกันไปครึ่งหลอดเลย แต่อยู่ดีๆก็มี6เอ้ยไม่ใช่สิ มี 6.9M มาเลยนะครับ นี่ผมวิ่งหนีกระเจิงเลย ผมที่ไม่มีทางจะหนีผมก็เลยวิ่งไปหาไอ้ก้าวกับไอ้เจฟที่กำลัง PVP กันอยู่ แต่ว่าไอ้ 6.9M คนนั้นก็ไม่คิดจะตามผมมา โชคดีไป พอผมคิดว่าสงครามสงบแล้วผมก็เลยวิ่งออกไป แต่อยู่ดีๆไอ้นั่นมันก็มาอีกรอบหนึ่งทำให้ผมไม่มีทางเลือกต้องสู้กับมัน ในเมื่อผมเสียค่าหัวมา2รอบผมก็เลยคิดว่าจะมาตีบอสเพื่อเอาค่าหัวเป็น 2.5 เหมือนเดิม ตอนนี้ผมก็เลยจะมาตีบอสเจอร์มี่นะครับ ตีกันจนกว่ามันจะตายแล้วครับ ตีก็ตีแป๊บเดียวนะครับ มาบอสตัวนี้มันกะ โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับ 24 ชั่วโมงในวันนี้นะครับนะก็สำหรับใครที่อยากติดตามตอนต่อไปก็ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์กันเลยนะครับนะก็อย่าลืมไปใช้เพจลุงอ้วนฟาร์มกันด้วยนะครับนะรับลงดันนะครับนะตาละ3โบนะครับนะก็สำหรับใครที่อยากใช้ก็ไปใช้กันบริการกันได้นะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย